น่ารักจัง น่ารักจัง ของน่ารักเยอะมาก เฮ้ย ใส่รองเท้าเหมือนกันวันนี้เลย
เหมือนโอนิกโยรุ
เออ เหมือนแมว แมวที่บ้าน น่ารักมากเลยอ่ะ แล้วเราก็คิดว่าเรามาช้าไปหน่อย ก็เลยไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่
ที่อก
ผ้าโพกหัวน่ารักไหม เสื้อก็น่ารัก เพราะว่ามาสาย แบบช้า อุ๊ย อันนี้มีความเก๋ เป็นกระเป๋า ดูแข็งแรงด้วย Love you สวยมาก Unemployed aholic แล้วมันน่ารักด้วยนะ คือมันเป็น upcycle ใช่ไหม ก็รักโลก eco friendly แล้วก็ เขาทำออกมาน่ารักอะ ของ Rotten Bagel นะคะ Unemployed aholic True ของจริง
My baby come first, no time to do work.
ถูก
หนูชอบกรอบอันไหน
ไหนมีกรอบไหนบ้าง
นี่
เออ จริงๆ อันนี้ก็น่ารัก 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 อันนี้อันนี้แล้วกันนะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ
อืม
ปิดแล้วทุกคน
โคตรเศร้า
ไว้ทำไมผม
คิดต้องมาใช่ไหม
ปิดแล้ว พี่เขาบอกว่ามีถึงวันที่ 28 ถ้าเราได้มาก็คือโชคชะตาของเรา แต่ถ้าเราไม่ได้มาก็คือ เราไม่ได้ถูกลิขิตให้ถ่าย แต่ว่าเมื่อกี้น่ารักมาก ถึง 28 เดี๋ยวพาไปดู ของอย่างอื่น เขาปิดกันแล้วเยอะมาก เราน่าจะมาช้า อาจจะมาช้าไปหน่อย มีหนัง มีวันที่ 26 27 28 แต่ว่าวันนี้เรามาวันที่
25
25
Merry Christmas
อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นชื่อเรื่อง เวลารอบเวลา เพราะว่าอันนี้มันเป็นวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม
ก็เลย เขาก็เลยจัดแบบนี้ ตั๋ว 350 บาท ตอนแรกเราจะไปร้านที่ชื่อว่า วิสาพิซซ่าวิสาโม เป็นร้านพิซซ่ากับไอศครีมนะคะ อยู่ตรงเย็นอากาศ คือไปถึงแล้ว แต่เราไม่ได้จอง เพราะเราคิดว่า น่าจะแบบไม่มีคน แต่ร้านเต็ม ก็เลยมาที่ The Corner House สรุป The Corner House มาช้าอีก ของเขาเริ่มเก็บร้านกันหมดแล้วเลยไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ก็ที่ไปถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็เลยเดินอยู่แถวๆเจริญกรุงหา อะไร eat กันก่อน แต่ไม่รู้ว่าจะไปไหน So let's see where the night take us. เป็นเงินแท้นี่น่ารัก
วันนี้ค่ะต่างหูพอดีเลยมาต่างหูก่อน
ต่างหูอันนี้ก้านเสียบ อันนี้เป็นเกี่ยวแล้วก็มีห่วงด้านนั้นค่ะ เล็กๆก็ได้ค่ะ
650 บาท เป็นเงินแท้นะทุกคน
ได้ไหม
ไหนโชว์ Let's see อีกข้างหนึ่ง นะคะ
จิ้มแล้วค่ะ
น่ารักมากเลยทุกคน เป็นเงินแท้นะ เจอ photo booth อีกอัน หนึ่งแล้ว
A pair of socks.
ทุกคน คือถ่าย photo booth ได้ถุงเท้าหนึ่งคู่ แล้วถุงเท้าน่ารักมาก
เขามีข้อความให้ด้วย
น่ารักมาก เฟรมก็เป็นคริสต์มาส คริสต์มาส vibe Christmassy น่ารักนะ
อืม
แต่ไม่ว่าใส่ไม่ได้
ลายมันน่ารัก มินิ ที่ใส่ไม่ได้อยู่
เหมาะกับ คนตัวจิ๋วๆอะ คือเมื่อกี้ไป community มานะคะ คนที่นั่นแบบแต่งตัวเท่มากอะดูดีมาก คือเรารู้สึกว่าเวลาไป community ไหนอะเราจะไม่ค่อย การแต่งตัวเรามันจะไม่ค่อยเข้าเนาะค่อย
เข้ากับเขา
belong เท่าไหร่ แต่เมื่อกี้เท่มาก มีร้านนู่นนี่นั่น ตอนนี้กำลังจะไปหาอะไรทาน ไปหาอะไรกิน พูดแบบไหนดี อุ้ยน่ารักจัง ร้านนี้น่ารักมาก นี่ทุกคน
คิดว่ามันเป็นเหมือนน่าจะเป็นบาร์
น่ารักมาก
แบบ ไส้อั่วไส้อั่ว
อ๋อ น้ำพริกอีเก๋กับหนึ่ง คือยากมากเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้กินอาหารเหนือ พอเห็นเมนูแล้วก็เลยจะ ไม่ค่อยรู้ว่ามันคืออะไรหน้าตาเป็นยังไง แต่ว่าที่นี่
อันนี้ให้ช่วยแนะนำเมนูไหมครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เป็ดนี้จะเอาไปผัดบนโฮจิก่อนนะครับเสิร์ฟกับตัวซอสเพชชูรี่ครับจะออกรสชาติเปรี้ยวๆครับแก้มวัวครับอันนี้จะรสชาติเผ็ดนิดหนึ่งนะครับอันนี้จะเผ็ดที่สุดในร้านครับผม
ที่ร้านเขามี QR code ให้ดูเมนู
สแกนดูใช่
อันนี้จะเป็น QR code ที่สแกนไปนะคะ ก็จะเป็นดิจิตอลเมนู
อันนี้พริกคันย่าย่างกับน้ำพริกแดง
คันย่า
โอ้สามชั้นกับน้ำพริกหนุ่มน่าอีทจัง
น่ากินนะอันนี้ สั่งเป็นข้าวซอยเป็ด ข้าวซอยเป็ดกับชุดแฮปปี้เมือง
แต่พี่เมืองมีอะไร
แฮปปี้เมืองมี
น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่อง มีปีกไก่ทอด
ซอสมะแขวน
ซอสมะแขว่น
แล้วก็
มีไส้อั่ว มันชีส มันชีส แล้วก็ pork crackling pork crackling คืออะไรไม่รู้
หมูย่าง
ไม่รู้ เดี๋ยวอาหารมาเราก็จะรู้เอง
เฮ้ยหรือไม่แคบหมู
เออ
Meanwhile.
Wait.
ทำส้อมตกนะคะ ยังไม่ได้กินเลย ไม่ได้ทานก็ทำส้อมตกไปแล้ว นี่โฟกัสละอันนี้จะเป็นตัวข้าวซอยเป็ดนะคะ เขาจะมีเส้นแยกออกมาให้แบบนี้เนาะ อันนี้เป็นเป็ด แล้วก็เป็นพริกกับมะนาว ก็คือความเผ็ดสามารถเติมเองได้ อันนี้เป็นวอฟเฟิลอ่องปูนะคะ
สองสามสำหรับคนไม่กินเผ็ดอ่ะรู้สึกว่ามันจะเผ็ดนิดนึง
สีชมพู เป็ดทำมาได้ดีนะคะ
นี่ก็จะแบบอีอะไรแบบเนี้ย
Okay, so let's try.
ว้าวมันไม่มีเนี่ยหอมดิหอมกว่าไทย
อะไรผัก อืม
ขอบคุณนะคะ
อร่อยอ่ะ ผักอันนี้อร่อยมากเลยค่ะ ตอนนี้ทานของคาวเสร็จแล้วนะคะ อิ่มมาก อิ่มแบบอิ่มมาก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 แล้วก็กำลังรอตัวไอศครีม of the day อยู่นะคะ เป็นรสชาเขียว แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง ทานข้าวเสร็จแล้ว
อิ่มมาก
อิ่มมาก Overall คือร้านบรรยากาศดีแต่คิดว่าเค็มไปหน่อยลืม
ถามว่าน่าจะมาซ้ำไหม
อยู่ริมถนน
ก็มาแต่อาจจะแบบชอบ
อืมอืม
เมนูเป็ดของเขามากที่สุดแล้วคือเป็ดอร่อยมากหนังกรอบ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ อาจจะมาอีกคิดว่ามาซ้ำแต่ว่ามาลองเมนูอื่นละกัน So this is how we celebrate Christmas 2025.